เข้าใจต้นอ่อนทานตะวันก่อนเริ่มเพาะเป็นอาชีพ การเพาะต้นอ่อนทานตะวันไม่ใช่แค่การโรยเมล็ด รดน้ำ แล้วรอขาย แต่คือการเข้าใจธรรมชาติของต้นอ่อนอย่างแท้จริง ก่อนจะเริ่มทำเป็นอาชีพ ลองทำความเข้าใจ 5 ข้อนี้ก่อนครับ 1. ต้นอ่อนทานตะวันไม่ใช่พืชมหัศจรรย์ แต่คือพืชมีวินัย ถึงจะเติบโตเร็วภายใน 6-7 วัน แต่ถ้าขาดแสง ขาดน้ำ หรือความชื้นที่ไม่พอดี เท่ากับพัง 2. ไวต่อความชื้นและเชื้อรา ถ้าชื้นเกินไปหรืออากาศไม่ถ่ายเท ต้นอ่อนจะเน่าและเสียหายได้ง่าย ต้องรู้จังหวะรดน้ำที่พอดี และรู้วิธีป้องกันเชื้อราตั้งแต่วันแรก 3. คุณภาพเมล็ดเท่ากับหัวใจของผลผลิต ควรใช้เมล็ดจากแหล่งที่เชื่อถือได้ หรือมีการรับประกันเมล็ด 4. ความรู้บวกใจรักเท่ากับอาชีพที่ยั่งยืน เรียนรู้จากทุกถาดที่งอกหรือไม่งอก ไม่ใช่แค่เพาะเก่ง แต่ต้องรู้จักการวางแผนผลิต การส่ง การจัดการคุณภาพ และการตลาด 5. เพาะเพื่อขายเท่ากับความคงที่ ไม่ใช่แค่สวยถาดเดียว ความสม่ำเสมอคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ อยากเพาะต้นอ่อนทานตะวันเป็นอาชีพ ต้องเริ่มจากความเข้าใจ ถ้าคุณเข้าใจต้นอ่อน ต้นอ่อนก็จะเข้าใจคุณ